นางอยู่นางก็จะกวนค่ะ นางก็จะกวนดิฉัน ขอจอขอใจให้ด้วยค่ะทุกคนทุกคนจ๋า ทุกคนขาขอจอขอใจให้หน่อย แม่ไม่มาเหรอ แม่เขาไม่มาเหรอ โอ้อยู่ต่างจังหวัดสบายสุดแล้วทุกคน อยู่ต่างจังหวัดสบายสุดแล้ว จันก็ไม่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะแผ่นดินไหว โอ้ยอยู่ในเมืองไม่ไหวไม่น่าอยู่เลย
เราจะทนไหวอะพ่อ
กรุงเทพไม่น่าอยู่
จะมี
ซื้อบ่อนี้ดีไหมแล้วเราก็ถมเอา
ดีไม่ไหวแล้วมั้งก็เอาไว้ใช้นะก็ดี
โอ้ยเธอ อย่าเธอเอาเงินไว้ทำสร้างบ้านเถอะลูกเอ้ยไว้ทำธุรกิจอื่นเถอะ
<laughs> ถ้าถมนี่ก็น่าจะใช้ดินอีกเขาหนึ่งอะ
โอ้โห
เออ
หลายล้านเลยเนี่ย
เออ
บ่อเนี้ย
<laughs> ซื้อที่ไม่ได้แต่ถ้าถมสักสิบล้าน ถมดินแค่ถมดินอย่างเดียวประมาณสิบล้าน
เอออย่าเลย
สิบล้านอยู่
ร้านจะไม่อยู่
จะไม่อยู่เอา
ร้านก็ไม่อยู่ นี่ไงเธอ เดี๋ยวไว้ปีหน้า
คำทำนายแม่นมากโอ้ยมึงจะไปทำนายทำไมมึงก็ติดตามข่าวสิเขาก็มีทั้งของ อเมริกาของฝรั่งเศสเขาก็รายงานตลอดว่าส่วนไหนที่มันจะเกิดแผ่นดินไหวได้บ้างรอยแยกพมงพม่ามึงจะเชื่ออีหมอดูทำไมมึงเชื่อมันแล้วมันช่วยอะไรบ้างมึงได้ไหมเออถ้ามึงมึงเชื่อมันแล้วมันช่วยแบบก่อนจะไหวสักสิบนาทีอย่างเงี้ยมันไลน์บอกมึงเตรียมนะออกมาจากคอนโดค่ะจะไหวแล้วอีกสิบนาทีมึงค่อยไปเชื่อมัน มึงไปเชื่อมันเนี่ยมันทำนายแบบกว้างๆอย่างเงี้ยมันช่วยอะไรมันได้ไหม มึงช่วยอะไรมันได้ไหมหืถามหน่อยสิ เฮ้ยไม่อยากด่าคนไทย ถึงว่าประเทศชาติไม่ค่อยจะเจริญก็เพราะแบบนี้แหละ มีแต่คนแบบพวกมึงนี่แหละมันถึงไม่ค่อยจะเจริญ แทนที่จะสนใจสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมแผ่นดินมันถึงไหว แล้วจะทำยังไงจะออกแบบอาคารยังไงให้มันเหมือนญี่ปุ่นเรียนรู้จากเหตุแผ่นดินไหวการซ้อมแผนการอพยพผู้คนการสร้างอาคารที่มันจะ อะไรอะรองรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวใดๆเอ่ย มีโอกาสอีกมากน้อยแค่ไหนที่มันจะไหวอีกอีกกี่ครั้งโซนไหนบ้างยังไงบ้างคนที่อยู่แบบบริเวณพื้นที่แบบนั้นควรทำยังไง มึงจะไปเอาอะไรกับเปลือกโลกเปลือกโลกมันก็ไหวได้เปลือกโลกมันบางจะตายห่า โลกเนี่ยมันมีตั้งกี่ชั้นรู้หรือเปล่าที่ที่เราอยู่กันเนี่ยผิวโลกเนี่ยมันบางมากค่ะ เรียนวิทยาศาสตร์กันบ้าง เรียนวิทยาศาสตร์กันบ้าง ไม่ใช่ฟังแต่หมอดู จริง ไม่ตื่น ไม่ตื่น หามึงมึงไปฟังมันแล้วมันช่วยอะไรได้ไหมมันทำให้ชีวิตมึงดูแบบ แบบอะไรขึ้นไหมถามหน่อยแค่อยากรู้แค่นี้แหละว่าการที่ไปฟังมันว่ามันทำนายว่าเดี๋ยวแผ่นดินจะไหวน้ำจะท่วมเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างมันไม่ได้ช่วยอะไร มันไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าคนฉลาดจริงไม่ต้องไปฟังอีหมอดูหรอก เขาก็ออกมาเตือนระดับโลกนมึงไปฟังหน่วยงานระดับโลกที่เขาเตือนเรื่องภัยพิบัติน่ะเขามีเตือนตลอดแผ่นดินโซนไหนจะไหวบ้างพม่าแถวไหนยังไงน้ำจะท่วมโซนไหนมีโอกาสจะท่วมเพราะอะไร กรุงเทพมึงรอเลยไปซื้อหนังสือมาอ่านเลยเดี๋ยวจะบอกชื่อหนังสือด้วย เดี๋ยวจะบอกชื่อหนังสือค่ะไปซื้อมาอ่านเลยเขามีข้อมูลบอกหมด พื้นที่บริเวณแนวชายฝั่งโซนไหนบ้างที่มีโอกาสที่ จะจมจะจมน้ำเพราะว่าระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ไปหาหนังสือมาอ่านบ้างค่ะจะได้ฉลาด ไม่ใช่ไปฝากชีวิตไว้กับหมอดู ไม่ค่อยจะตื่น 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 หลับลึก สองวันก่อนที่จะไหวพม่าเตือนแล้วใช่เขารู้พวกนี้มันมีข้อมูลมีสถิติหมดค่ะมันมีข้อมูลมีสถิติหมด มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะไหวเพราะอะไรมันไม่ใช่บอกใครต้องมาเตือน มันไม่ต้องบอกว่าอียมอีเยมหรืออีแยมอะไรจะมาเตือนมันไม่ได้เกี่ยวเลยท่านนู้นท่านนี้จะมาเตือน มาเตือนทำหาอะไรเตือนก็ช่วยด้วยค่ะเตือนเฉยๆไม่มีประโยชน์ ช่วยด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนักนี่เทพก็เยอะเมืองไทยเนี่ย หมอดูก็เยอะเทพเยอะ เออเตือนแล้วมึงก็ช่วยด้วยค่ะ มึงก็ช่วยเอามือไปง้างแผ่นดินไว้หรือว่ามึงก็ไปดันอะไรก็ได้ให้มันไม่ไหวอ่ะ อียมมึงอ่ะเอาอียมมึงมาช่วยด้วยเอาอียมมึงทำไมอียมมึงไม่ไปไปดันตึกไว้ล่ะตึกมันจะได้ไม่ไม่ถล่มเอาอียมมึงไปช่วยดันตึกด้วยค่ะ เอาอียมมึงอ่ะ เอาอียมไปช่วยดันตึกไว้ด้วยตึกจะได้ไม่ถล่ม เอามาเตือนเฉยๆไม่มีประโยชน์เตือนทำไม ไม่มีประโยชน์ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติภัยพิบัติธรรมชาติแผ่นดินไหวมันเป็นเหตุสุดวิสัยค่ะ แนวเปลือกโลกมันก็มีบอกอยู่ รอยแยกแนวเปลือกโลก ที่เส้นผ่ามันผ่าไปตรงไหนบ้าง มันเป็นเรื่องปกติ พูดกับคนไทย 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 เหนื่อย ไม่ต้องเตือนทีหลังไม่ต้องเตือนถ้ามึงจะแม่นขนาดนั้นบอกมาเลยระบุพิกัดระบุเวลามาเลย ถ้ามึงจะจะแม่นแม่นจริงมึงระบุเวลาระบุพิกัดระบุโซนมา มึงจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ระบุมาเลยค่ะวันที่เท่านี้เวลาเท่านี้ กูจะไม่ฟังกรมอุตุอีกเลยต่อไปกรมธรณีวิทยากูไม่ฟังกูจะฟังมึง ระบุเวลามาเลยกี่โมงเวลาเท่าไหร่ไหวโซนไหนบ้าง ไปมึงไปทำงานร่วมกับรัฐบาลเลย เดี๋ยวกูประสานคุณอุ๊งอิ๊งให้มึงไปทำงานกับรัฐบาลมึงไปทำงานกับคุณอุ๊งอิ๊งเลยให้เขาประสานบอกเลยคนจะได้ออกจากตึก ทุกคนปลอดภัยหมดไม่มีใครเสียชีวิตมึงคือฮีโร่มึงจะได้รับการยกย่อง ไปทำงานร่วมกับรัฐบาลเชิญ ไปทำงานร่วมกับรัฐบาลเลยไปเลย แต่เที่ไปออกพูดกว้างๆเดี๋ยวจะเกิดแผ่นดินไหวโน่นนี่นั่นศูนย์แต่พม่าไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะ กูอ่านจากหนังสือกูก็รู้ค่ะว่ามันมีความเป็นไปได้ มันมีความเป็นไปได้ค่ะ มันไม่ต้องไปรอให้ใครมาบอกมากระซิบข้างหูบอกหรอก ภัยพิบัติเขาก็เตือนกันอยู่มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันไหวที่ไหนล่ะมันก็ไหวตามแนวเปลือกโลกของมัน มันมันไม่ใช่ว่าของแบบนี้มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันไหวมันมีใครมากระซิบมีใครมาเตือนเพราะอันนู้นเพราะอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะไม่ได้เกี่ยวกับดวงเมืองนั่งเมืองอะไรทั้งนั้นไม่ได้เกี่ยวหมดเลยภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆเลย รอยแยกเปลือกโลกบาบาบานะ น้ำท่วมส่วนหนึ่งเกิดจากฝีมือของมนุษย์ โลกร้อนขึ้น น้ำแข็งละลายเร็วขึ้นเกิดปรากฏการณ์ลานินโยลานินยาอะไรท่าใดเนี่ยเนี่ยพายุจะเข้าอีกแล้วเนี่ยพายุจะเข้าอีกแล้วเนี่ย จันทร์เข้าแน่ เนี่ยพายุจะเข้าอีกแล้วค่ะทุกคนวันสองวันเนี้ยพายุจะเข้าแล้วเขาเตือนแล้วเนี่ยพายุฤดูร้อนเนี่ยเตรียมตัวกันให้ดีชาวสวนระวังเลยมึงไม่ต้องไปมัวแต่ฟังหมอดูตอนนี้มึงห่วงทุเรียนในสวนมึงก่อน มึงห่วงทุเรียนในสวนมึงก่อนมึงไปหาวิธีก่อนทำไงจะไม่ให้ลูกทุเรียนมึงร่วงเนี่ยมึงระวังเลย ลูกทุเรียนมึงลูกมึงจะร่วงแล้วกูจะเตือนมึงแค่นี้แหละ เออ นะ อืม ลูกทุเรียนมึงเตรียมร่วงแล้วค่ะ <laughs> จริง จริง ลูกทุเรียนจะร่วงแล้ว ลูกทุเรียนจะร่วงแล้วค่ะ <laughs> เหนื่อย ติดสปริงไว้ที่ขั้วเลยมีคนบอก นี่อยู่กับต้นไม้ดีกว่ามีความสุข เฮ้ยเหนื่อย เนาะ นั่นแหละส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทุกคนหรอก ฟังอ่ะฟังได้แต่ต้องเข้าใจว่าอยู่ดีๆมันไม่ใช่เพราะว่าหมอดูอ่ะมันเก่งกว่าเรามันมีญาณวิเศษมันไม่ใช่มีอะไร เรื่องพวกนี้ถ้าเราแบบสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องธรณีวิทยาเรื่องอะไรเนี่ยมันมีข้อมูลบอกหมด มันมีข้อมูลบอกหมด แต่สังคมไทย ส่วนหนึ่งแทนที่มันจะไปเชื่อคนที่เขาทำงานเกี่ยวกับด้านพวกนี้มันไม่ได้เชื่อไงมันเชื่อหมอดูเพราะว่ามันคิดว่าหมอดูมีญาณวิเศษมีพลังวิเศษ สังคมไทย มันขับเคลื่อนด้วยความเชื่อเรื่องพวกนี้มันคิดว่าอีพวกนี้มัน มันไม่สนใจวิทยาศาสตร์มันถึงไม่เจริญไงมันถึงไม่เจริญไงประเทศเนี้ย มันถึงไม่เจริญ ก็เพราะมันมัวแต่ไปเชื่อเรื่องพวกนี้ไง ทั้งๆที่แบบเนี้ยมันมีเตือนทุกทุกทุกประเทศค่ะมันไม่ใช่ว่าเป็นเพราะประเทศเรามีหมอดูวิเศษมีญาณวิเศษถึงรู้ไม่ใช่เขาเตือนกันทั่วโลก ไม่ว่าปรากฏการณ์แผ่นดินไหวน้ำท่วมเอ่ยอะไรเอ่ย เขามีเตือน ทั่วโลกค่ะ ทั่วโลกเขามีเตือน ถ้าถ้าจะซีเรียสจริงจังแล้วแบบได้ประโยชน์คือทำยังไงอ่ารู้แล้วว่าเดี๋ยวมีโอกาสแน่นอนกรุงเทพ ตั้งแต่เกิดมาดิฉันก็ยอมรับตรงๆนะตั้งแต่เกิดมาสามสิบปีก็เพิ่งเคยเห็นว่ามันมีแบบนี้มีแบบรุนแรงเพราะว่าปกติใช่ไหมแผ่นดินไหวเนาะแผ่นดินไหว บ้านเราอะเราก็จะได้รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยส่วนมากก็จะเป็นภาคเหนือแต่แบบเยอะแบบจนถึงขนาดว่าตึกสั่น น้ำแบบบนยอด สระน้ำอะ แบบที่มันกระกระเด็นแบบอย่างเงี้ย หรือแม้แต่ตึกที่มันพังอะ ครั้งแรก ครั้งแรกค่ะพูดตรงๆเลยตั้งแต่เกิดมาครั้งแรกเลยไม่เคยเห็นแบบนี้ นะคะไม่เคยเห็น เป็นครั้งแรก ก็ยอมรับว่าเป็นครั้งแรกอ่ะเห็นแล้วยังไงเห็นแล้วยังไงก็ต่อไปอ่ะ ไออีพวกที่จะสร้างคอนโดขาย อีพวกที่จะสร้างคอนโดขายถ้ามึงอยากให้คอนโดมึงขายได้ต่อไปอันนึงที่เวลาคนจะซื้อคอนโดและจะต้องสนใจมากก็คือ เรื่องของระบบโครงสร้างที่ป้องกันเหตุแผ่นดินไหว เออถ้ามึงมีแบบมีแบบอะไรอะ มีแบบที่ มึงแบบ การันเตอร์ทูการันตีเรื่องพวกเนี้ย คนก็จะ คนก็จะซื้อคอนโด คนก็อยากจะยังมีความเชื่อมั่นซื้อคอนโด แต่ถ้าไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ ไม่เหมือนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะเขาบอกเลยนะดิฉันดิฉันอ่านคอมเมนต์น่ะเขาบอกว่าถ้าญี่ปุ่นเนี่ยไหวประมาณนี้คนญี่ปุ่นยังทำงานปกติ เพราะว่าเขาอาคารเขาสร้างแบบรองรับแผ่นดินไหวโดยเฉพาะ แต่บ้านเรามันไม่ใช่ไง บ้านเรามันไม่เคยมี บ้านเรามันไม่เคยมีเหตุการณ์ที่แผ่นดินมันไหวหนักขนาดนี้ไง ไหวขนาดนี้ยังนั่งทำงานก็บ้าแล้วนะ จริง แต่ที่ญี่ปุ่นน่ะ ไหวแบบนี้เขายังนั่งทำงานปกติค่ะ อืม อ่ะพอพักเรื่องนี้ก่อน พักเรื่องนี้ก่อน ทำไงจะให้น้ำเราใสคะเนี่ย นี่ดิฉันอยู่อย่างนี้ดีกว่า ทุกคนอยู่แบบนี้ ไม่เอาไม่อยู่คอนโดกลัว กลัวค่ะ ไม่เคยมีความคิดอยากอยู่คอนโดเลย แล้วเห็นไหมพอพอแผ่นดินไหวปุ๊บสะพงสะพานขาดโอ้ยความทุกข์ โทษตรงๆนะดิฉันรู้สึกว่าอยู่ในเมืองเหมือนเป็นคนมีความทุกข์อะ แฟนดิฉันเมื่อวานน่ะต้องเดินกลับที่พักอะเพราะว่ามันไม่มีรถเลย ต้องเดินกลับที่พักเมื่อวาน
รถไฟระวังจะลื่น
ระวังนะคะ
ระวังจะลื่น
อ๋อนี่เขามาให้อาหารปลาไปแล้วว่ะ
เขามีราว
ให้ไปแล้ว
โอ้
เขามีราวให้จับสวยงาม
ชนด่วนจังเลยนะ อุตส่าห์จะมานั่งดูปลาหน่อย
อันนี้ปล่อยปล่อยปลาแล้ว
ปลาคาร์ฟค่ะ
น้ำน้ำมันขึ้นน้อยเนอะ
แต่ว่า
แต่เดี๋ยวฝนมามันจะเยอะ
ถ้าฝนมาเยอะแน่ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งก็จะน้ำจะลดเหลือประมาณนี้ค่ะ มันจะลดเหลือประมาณนี้ ฟอร์ดกลับไปแล้วค่ะ ที่ไหนจันทบุรีค่ะ
ตอนนั้นที่ที่
ไหวขนาดนี้ใครจะยังนั่งทำงานต่อไปดิฉันขอบายเออ เป็นดิฉันดิฉันก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันแหละค่ะ เป็นดิฉันฉันก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกัน
เขามาให้ตรงเมื่อกี้ใช่ไหม อาหารยังอยู่เยอะ <laughs> เออ
ทำไมสระล้อมรถก็ล้อมให้มันเป็นไอ้นี่ไงฮะเป็นสัดส่วน ล้อมหมดเลย บนล่าง ล้อมหมดทุกๆทุกส่วนเลย ร้อนเหรอมึง
อืม
ไอ้สระที่น้ำประปามัน
ไอ้ตุ๋ยไม่ลงเต็ม
โบกปูนทั้งหมด
เนี่ยลงประจำ
ตัวใหญ่ที่มันใสเพราะมัน มันมันสระไม่ใหญ่
กลัวปลาหนีไม่ใช่กลัวปลาหนีแล้วค่ะ เออ คนขายคอนโดกันเยอะเลยเนาะ คนขายคอนโดกัน ทิ้งคอนโด โอ้ย ความทุกข์นะ
เออ
ความทุกข์
ที่
ปูนขาวโรยแล้วค่ะนี่ไงโรยแล้วเดี๋ยวต้องรอ ปูนขาวโรย อยากทำกังหันน้ำอ่ะ อยากทำกังหันน้ำ ทำกังหันน้ำแบบที่มันแบบ ทำกังหันน้ำแบบที่มันแบบไม่ต้องใช้อันนี้แต่ก็สามารถไอ้นี่ได้อ่ะ เดี๋ยวถามพี่เขาดีกว่าให้เขาทำกังหันน้ำให้ดีกว่า ทำกังหันน้ำ ใหญ่ๆสักอันหนึ่งอ่ะสวยด้วยนะกังหันน้ำอ่ะ
ถ้าบ่อธรรมชาติมันจะสูงกว่า ถ้าเป็นบ่อปูนมันจะต่ำเป็นบ่อโคลน
เถียงนากลางน้ำใช่ค่ะทุกคน มานั่งรอบๆนี่เพิ่งไปซื้อมา นี่ซื้อมาสองพันกว่าบาทเอง ของอันนี้ ชั่วคราวเฉยๆค่ะซื้อมานั่งเล่นเฉยๆ ของอะไรนะ
พ่อเอาไอ้นั่นมาก่อนพ่อหิ้วด้วย
Global House ค่ะ Global House โต๊ะเหล็ก โต๊ะเหล็ก นั่งสบายๆ Global House ซื้อมาสี่ตัวค่ะสองพันกว่าบาท เติมจุลินทรีย์เหรอคะจุลินทรีย์แบบไหนอะ จุลินทรีย์แบบไหนคะทุกคน แต่บัวยังอยู่ได้อยู่เลยบัวยังอยู่ได้ ทุกคนขอจอขอใจให้ด้วยนะบ้านคุณแพรรี่ใช่ทุกคนบ้านบ้านดิฉันเองอยู่แบบนี้ดีกว่า โอ้ยดิฉันเห็นแบบนี่ซื้อมาสี่ตัว ซื้อมาสี่ตัวค่ะตัวนี้อีกสองตัว นี่ นี่
เฮ้ยใหญ่นะ
เอามาไว้เพื่ออะไรรู้ไหมเอามาไว้แบบเวลาเรามานั่งตรวจงาน มานั่งตรวจงาน ตอนประมาณแบบสามโมงสี่โมงนั่งตรวจงานก็ จะได้แบบใช่วิ่งได้รอบเลยคันกว้างนี่คันกว้าง Global House ค่ะ Global House Global House ไม่แพงด้วย สองพันกว่าบาท นี่ก็มานั่ง สบาย
ไอ้ที่เขาไม่ตัดภาพไปใส่มันเป็นมันเป็นโค
เดี๋ยวถ้ามาอยู่จริงๆจะทำดีกว่านี้ค่ะตรงนี้จะปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้เยอะกว่านี้ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้ทำแค่แบบชั่วคราว แค่ล้อมรั้วก็สวยแล้วเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเนี่ยแค่ขุดบ่อไว้แล้วก็ล้อมรั้ว อืมต้องปลูกต้นไม้ เยอะๆตัวละห้าร้อยสองพัน
ไอ้นี่ปล่อย
สองพัน
วันนี้ไม่ได้ปล่อยนะ ปล่อยกินหมด
ไม่มีปลานิลค่ะพ่อไม่มี
มันมีกินเนื้อไม่ใช่เหรอ
ไม่มีมีแต่เต่า มีแต่เต่า
ก็ต้อง
กับปลาคาร์ฟ
ถ้ามีเต่าก็ต้องเลี้ยงผักปล่อยผักเยอะ
เอาแล้วไอ้นั่นหายไปไหนหมดแล้วเธอ
อะไร
ผักบุ้ง
ก็นี่ไงนู่นไง อยู่ฝั่งนู้นไง
อ๋อ
เดี๋ยวลองให้อาหารให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวลองให้อาหารให้ดู
พ่อเข้ามาจากการมีตรงนี้ไปไหน
แม่ไม่ไปดู final ดิฉันไม่ได้เชียร์นางงามค่ะทุกคน แต่ก็ให้กำลังใจทุกคนแล้วกันคนที่เข้ารอบก็คือสุดยอดอยู่แล้วของมิสแกรนด์นะดิฉันคิดว่าเวทีเขามาตรฐานมาตรฐานเขาใช้ได้เลยมิสเวทีมิสแกรนด์นางงามเขา
คนขุดบ่อ ดูคลิปขุดบ่อ
ตัวละสองพันแพงอยู่ไม่สำสำหรับดิฉันไม่แพงค่ะ <laughs> สำหรับดิฉันไม่แพงค่ะสำหรับคนอื่นนะก็อาจจะแพงอยู่ เพราะว่าของทำเองไม่ได้ก็ซื้อๆไปเถอะ
ไม่ดู
ของทำเองไม่ได้ค่ะซื้อๆไปเถอะ ขอแค่ได้ใช้ประโยชน์ได้ก็พอ
ตาปล่อยปลาไปแล้ว
ปล่อยปลาปลา
อู้ที่เราซื้อมามันเม็ดใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
อ๋อถึงว่าสิ
อาหารปลาเนี่ย
อืม
อ่านปลาค่ะ
อาหารปลาแบบนี้แหละอืม
มันแบบนี้มันสำหรับปลาโตแต่มันมีปลาเล็กไงพ่อ
อืม
นั่นน่ะเต่าอ่ะเห็นไหมเต่าอ่ะนะ
นี่บอกให้เอามาตรงนี้ตรงนี้สองอันเดี๋ยว แม่นั่งไหม
ไม่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวอันนี้มาให้แป๊บหนึ่ง
นี่ไง
เดี๋ยวก่อนยายยายนี่ให้แม่ก่อน
โตเร็ว
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแป๊บหนึ่ง
อาจารย์จะกินแต่เขากินไม่ได้
ตาม
มันไม่ได้หนักนะ
หนักนะ
ไม่หนัก
โอเค
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันละลายก่อนจริงๆจริงๆมันต้องไม่นี่
ก็ที่จริงบอกพ่อเขาว่าให้เอาไว้ตรงนี้สองตัว
ให้แช่น้ำก่อน
เพราะมันเป็นจุดให้อาหารปลา
ให้มันแช่น้ำก่อน